Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส เบนดิกเบรก หนึ่งร้อย ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก Mazda ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม
และอย่างที่มดบอกคุณผู้ชมไปนะคะ ว่าเรื่องราวของของแต่งชุดแต่งรถแต่งยังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะมดพาคุณผู้ชมมาอยู่กับอีกหนึ่งแบรนด์ที่มาแรง แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆแห่งยุคนี้เลยก็ว่าได้ ตอนนี้มดอยู่กับคุณวสุนะคะ ท่านเป็น ซี อี โอ จากทางไคเนเทคกรุ๊ปค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนจากทาง Mugen ด้วยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณมดครับ
คุณวสุคะเดี๋ยวให้แนะนำแบรนด์ก่อนนิดนึงคือจริงๆอ่ะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ่อยเลย
ครับ
แต่ว่าเพิ่งจะมาเจอในงานนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับก็จริงๆแบรนด์ Mugen มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
นะครับ แต่จริงเพิ่งเข้าเข้าเมืองไทยมานานแล้ว เสร็จแล้วก็หายไปสักพักหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เราเราเพิ่งเอากลับมาใหม่ครับ
อาโอเคซึ่งวันนี้เรามีมาโชว์ในงานเยอะเลยทีเดียว
ครับเพิ่ง ใช่ครับที่เราก็feature ตัวแรงของ Civic ก็เป็นตัว
ค่ะ
Civic Type R
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
นะครับเป็นตัว Civic Type R ตัวใหม่ครับ เป็นตัว
โอ
เอฟ แอล ห้า
้
ครับพร้อมชุดแต่ง
โอเค
Group A นะครับ
ค่ะ
ที่เพิ่ง release ออกมา
ชุด
จากสำนักแต่ง Mugen ครับ
อ๋อชุดแต่งกรุ๊ป
ครับ
A หมายถึงยังไงคะ
Group A เนี่ยจะเป็นกรุ๊ปที่ใช้ในการแข่งขันในในในญี่ปุ่นนะครับ
อืม ค่ะ
ที่เขาเรียกว่ากันว่ากรุ๊ป A
อ๋อ โอเคแล้วถ้าอย่างเป็นคันคะ
ใช่ครับเป็น เหมือนกันครับเป็นกรุ๊ป A สองคันเลย
กรุ๊ป A ทั้งสองคันเลยนี่คือทั้งสองคันที่เรา
ใช่ใช่คนละสีแต่งคนละสไตล์แค่นั้นเองครับ
อ๋อ แต่งคนละสไตล์ซึ่งอันนี้เนี่ยคือใช้ชุดแต่งของทาง
ครับ
Mugen ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะเล่าให้เราฟัง
เป็นคันแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ
คันแรกของประเทศไทยที่ใช้ชุดแต่งของ
ใช่ครับ
Mugen ทั้งหมดอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้โฮ เรียกว่าคนที่ได้มาเดินงาน Auto Salon คือจะได้เห็นเป็นกลุ่มแรกๆของประเทศไทยเลยโอ้
ใช่เป็นคันแรกของประเทศไทยเลยใช่ครับ
น่าสนใจมากค่ะมีอะไรบ้างคะ
ครับ
ช่วยเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ที่ชุดแต่งก็จะมีอ่า front under spoiler นะครับมีลิ้นหน้าครับ
อันนี้เหรอคะ
ตรงโซนนี้
โอ้
นะครับ
สวยมาก
แล้วก็ด้านข้างครับเป็น side garnish ครับ ด้านข้างก็จะ drop ลงมาจากจากจากความสูงเดิมนิดนึงครับ
ค่ะ
อ่าตรงนี้นะครับ
อ๋อ
นี้แล้วก็ข้างหลังครับผม
พาคุณผู้ชมเดินมาชมกันเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ทั้งหมดเลยรวมไปถึงมีล้อแม็กซ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วข้างหลัง
ล้อแม็กซ์ทั้งหมด แล้วก็จะมีเป็นตัวสเกิร์ต
ครับ ล้อแม็กนี้ก็เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า เอ็ม เอฟ สิบ ครับ เป็นรุ่นที่เขานิยมยอดฮิตที่สุดของ
อืม
Mugen เลย
โอ
ก็ว่าได้ใช่เป็นรุ่นในตำนานนะครับ
้ อันนี้ รุ่นในตำนานเลยนะคะ
อ่าใช่ครับ
มันก็เลยทำให้รถแบบดูหล่อดูเท่ขึ้น
ใช่ครับ
มากๆเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ พามาดูทั่วๆนิดนึงค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าคนไทยเองหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติที่เขาแต่งรถน่าจะให้ความสนใจในแบรนด์เยอะพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ค่อนข้างมากครับทาง Mugen เนี่ยมีมีแฟนคลับทั่วโลกอยู่แล้วครับ
ทั่วโลก
แล้วของเขาก็มูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
นั่นน่ะสิ
เหมือนเป็น collector's item ด้วยครับ ใช่
อ๋อ ขอเข้าไปชมด้านในนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เชิญเลยครับ
ให้คุณผู้ชมลองเข้าไปชมด้านในดูนะคะ ในระหว่างนี้พี่วสุอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะทั้งในเรื่องของเบาะพวงมาลัยหรือสิ่งที่แต่งเพิ่มเข้ามาให้มีอะไรบ้างคะ
ครับผม ทีนี้ครับ ทางเบาะนะครับเขาทาง Mugen เนี่ยได้ได้ collab กับทาง Recaro
อืม
ได้พัฒนาเบาะนี้ขึ้นมาเพื่อความกระชับและ firm ขึ้นในการขับขี่
โห ดูเท่มากจริงๆ ซึ่งคันนู้นก็เหมือนกันไหมคะเบาะด้านในไม่เหมือน
ทะลุเหมือนกันแต่เป็นเบาะคนละคนละแบบครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นตัว
ให้คุณผู้ชมมาชมด้านในนะคะ
ตัวเบาะที่เป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ เอ ครับเป็นรุ่นใหม่ของเราราคาค่อนข้างถูกแล้วก็
อ๋อ
เอื้อมถึงง่ายขึ้นครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นี่ก็คือมีอยู่ในประเทศไทย
อยู่ในประเทศไทยครับอยู่ในกรุงเทพ
เรียบร้อยแล้วติดต่อได้ทางไหนคะ
ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับแล้วก็ Instagram ทางไลน์หรือทาง ไลน์ ก็ได้ครับ
ก็คือ search คำว่า Mugen ก็จะเจอเลย ก็จะมีทีมที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือ
อ่าครับ
แล้วก็ดูแลเผื่อใครอยากจะได้ชุดแต่งเท่ๆ cool ๆ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ วันนี้ขอบคุณคุณวสุมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
หก รถแต่งระดับโลกในงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ Toyota Prius Cool Racing หกสิบ อาร์ จี ที ดับเบิลยู Wide Body ได้รับรางวัล Best Dressed Sedan จากการประกวดรถแต่งในงานโตเกียวออโต้ซาลอน สองพันยี่สิบสี่ โดยสำนักแต่ง Cool Racing ได้แปลงโฉม Prius หกสิบ ด้วยชุด Aero Kit ท่อไอเสีย หก ท่อ มาพร้อมกับล้อแบบ Ultra Concave ถือเป็นสุดยอดของการปรับแต่งรถ Prius ของสำนักแต่ง Cool Racing Mazda Roadster อาร์ อี Amemiya ได้รับรางวัล Excellent Award ในหมวด Tuning Car จากการประกวดรถแต่งในงานโตเกียวออโต้ซาลอน สองพันยี่สิบสี่ โดยสำนัก อาร์ อี Amemiya ที่มีชื่อเสียงในการปรับแต่งรถ Mazda รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์โรตารี่ twin turbo ของรุ่น อาร์ เอ็กซ์ แปด Honda เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด Bracket มาพร้อมกับชุด Aero Kit เต็มรูปแบบจากสำนัก M-Gain ระบบช่วงล่างแบบถุงลม และล้อ Advan Racing ขนาด ยี่สิบ นิ้ว รถ เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ คันนี้ถูกปรับแต่งทั้งคันรวมถึงระบบท่อไอเสีย Suzuki Jimny Sierra Outclass Overland Style ถูกปรับแต่งขยายซุ้มล้อให้กว้างขึ้น และอัปเกรดดิสเบรกหลังเพื่อเพิ่มสมรรถนะ มาพร้อมกับเต็นท์บนหลังคาและผ้าใบขนาดใหญ่ พร้อมสำหรับการแคมปิ้งได้ทุกที่ Nissan จี ที อาร์ สองพันยี่สิบสี่ Top Secret อาร์ สามสิบห้า Gold เอ็ม ยี่สิบสี่ เอส พี แอล ได้รับรางวัล Excellent Award ในหมวด Tuning Car จากงานโตเกียวออโต้ซาลอน สองพันยี่สิบสี่ โดยนักแต่งรถชื่อดังระดับโลก สโมกี้นากาตะ จากสำนัก Top Secret ตกแต่งด้วยชุดแต่ง Top Secret เอ็ม ยี่สิบสี่ ครบชุด Nissan Fairlady Z อาร์ แซด สามสิบสี่ Wheelside เอฟ เอฟ แซด สี่ร้อย ได้รับรางวัลรถแต่งยอดเยี่ยม จากการประกวดรถแต่งในงานโตเกียวออโต้ซาลอน สองพันยี่สิบสาม สำนักแต่ง Wheelside มีชื่อเสียงโด่งดังจากการสร้างรถที่โดดเด่นในภาพยนตร์ Fast and Furious Tokyo Drift และครั้งนี้ได้ปรับแต่ง Fairlady Z คันใหม่สำหรับดาราภาพยนตร์ซองคัง โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถที่ซองคังใช้ขับใน Fast and Furious Tokyo Drift
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่เราพาเดินเยี่ยมชมงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ กันไป เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ไอเดียในการแต่งรถของเราให้หล่อให้เท่ให้ cool ให้สวยกันไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะแต่งรถนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีเรื่องของเครื่องแต่งรถของแต่งรถจากหลากหลายสำนักเยอะแยะมากมาย เราจะแต่งธรรมดาทำไมคะโลกไม่จำไหนๆแต่งแล้วต้องเอาให้อลังการแบบในงานของเราที่พามาชมกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาเจอกับมอสได้ใหม่นะคะ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ ทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์ในรายการ Auto Jam Holiday แบบนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแฟนเพจ C Mac Car และ Off Road Trophy กันเอาไว้ด้วย รวมไปถึง ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม วันนี้มอสขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันหยุดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ